ขอความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำเรื่องราวในธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน มาบรรยายให้กับบรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับรู้รับฟัง ธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน แยกออกเป็นสามประเภทด้วยกันนั้นก็คือ ธรรมภายใน ธรรมภายนอก ธรรมในธรรม คำว่า ธรรมภายใน ในที่นี้ก็หมายเอา ฝ่ายชั่วก็มี ฝ่ายที่ดีก็มี แต่ในที่นี้ก็หมายเอา นิวรณธรรม คือธรรมฝ่ายชั่วห้าอย่างนั่นก็คือ กามฉันทะ ความพอใจรักใคร่ พยาปาทะ ความพยาบาท ถีนามิทะ ความหงุดหงิดความ โงกง่วง อุทธัจจกุกุจจะ ความฟุ้งซ่าน ความรำคาญใจ วิจิกิจฉา ความ ลังเลสงสัย นิวรณธรรมห้าประการ เป็นได้ทั้งส่วนภายใน และก็ส่วนภายนอก ตัวอย่างเช่น จิตประกอบด้วย กามฉันทะแล้ว นั่นก็คือเกิดความรักใคร่ยินดีอยู่ใน จิตใจ ยังไม่แล่นไป เข้าไปกำหนดหมายเอาหรือว่าสัมปยุต ในอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่ง จิตประกอบด้วยความหงุดหงิดไม่ชอบแล้ว แต่ไม่ได้เข้าไปกำหนดหมายเอา อารมณ์ อย่างใดอย่างหนึ่ง จิตหดหู่ หงุดหงิด โงกง่วง เมื่อเกิดขึ้น ในทางจิตใจ ยังไม่ได้แล่นเข้าไปกำหนดหมายเอาใน อารมณ์ใด อารมณ์หนึ่ง จิตฟุ้งซ่านรำคาญ คิดกลุ้มโดยลำพัง ยังไม่ได้เข้าไปกำหนดหมายเอาใน อารมณ์ อย่างใดอย่างหนึ่ง จิตลังเลสงสัยไม่แน่ใจ คิดอะไรไม่ตลอด แต่ก็ยังไม่เข้าไปกำหนดหมายเอา ในอารมณ์ อย่างใดอย่างหนึ่ง เป็นอยู่โดย ลำพังตนเอง นิวรณธรรมห้าประการมีกำลัง ยังอ่อน ก็ยังไม่ได้เล่นเข้าไปใน อารมณ์ ภายนอก จึงเรียกว่า ธรรมภายใน ธรรมภายนอก นั่นก็หมายถึงว่า จิตคิดชอบรักใคร่เกิดขึ้นแล้ว เล่นเข้าไป กำหนดหมายเอา ในอารมณ์ภายนอกมี รูป เสียง กลิ่น รส โผฏฐัพพะ การสัมผัสเป็นต้น ความหงุดหงิดไม่ชอบเกิดขึ้น แล้วก็แล่นไป กำหนด จดจำไว้ในรูปเสียงกลิ่นรส สัมผัส เกิดความไม่ ปรารถนา ในสิ่งเหล่านั้น อยากให้สิ่งเหล่านั้น วิบัติไป จิตหดหู่โงกง่วง เมื่อเกิดขึ้นแล้ว ก็แล่นไปในอารมณ์ กำหนดหมายเอาในอารมณ์ภายนอก เมื่อกำหนดจดจำได้แล้วก็ยิ่ง เป็นเหตุเกิดความ ง่วงหนักขึ้น จิตหงุดหงิด ฟุ้งซ่าน ได้เกิดขึ้นแล้วก็แล่นไปกำหนดหมายเอาในอารมณ์ภายนอก มีรูปกลิ่นเสียง รสสัมผัส จิตลังเลไม่วิตกสงสัย ได้เกิดขึ้นในใจแล้วก็ปล่อยให้แล่นไป กำหนดหมายเอาในอารมณ์ภายนอกมี รูปรส กลิ่นเสียงสัมผัส จึงเรียกว่า ธรรมภายนอก ธรรม เหล่าใดเหล่าหนึ่งเมื่อเกิดขึ้นใน มโนทวาร ในครั้งแรก เรียกว่า ธรรมภายใน เมื่อกำเริบ แรงกล้า ขึ้นแล้วก็แล่นไปสู่ อายตนะภายนอกเรียกว่า ธรรมภายนอก ส่วนธรรมในธรรม หมายเอาว่าส่วนใดส่วนหนึ่งของ นิวรณธรรมทั้งห้าประการ เพราะนิวรธรรมทั้งหลาย ไม่ได้เกิดขึ้นใน จิตอันเดียวกัน ให้หยิบยกเอาส่วนใดส่วนหนึ่งของ นิวรณ์มากำหนดพิจารณาว่ากามฉันทะได้เกิดขึ้นแล้ว ให้ตั้ง สัมปชัญญะประจำใจ ตั้งสติประคองจิต อยู่กับธรรมนั้นๆอย่าหวั่นไหว อย่าให้ความปรารถนาใดๆเกิดขึ้น ทำจิตของตนให้เข้มแข็งอยู่ในสถานการณ์ ในสถานที่แห่งเดียว ไม่เหนี่ยวเอาอารมณ์อื่นมาแทรกแซง อาตาปี ความเพียรเพ่งพิจารณาให้ ใช้เพียรเพ่งเฉพาะอารมณ์ที่เกิดขึ้น ในปัจจุบัน เมื่อไม่รู้แจ้งเห็นจริงในสิ่งนั้นแล้ว ก็อย่าเลิก อย่าละ ความเพียรของตน เมื่อทำได้อย่างนี้ เรียกว่าผู้เจริญ ธรรมในธรรม ธรรมทั้งหลายที่กล่าวมา เป็นทั้ง ฝักฝ่าย อกุศลธรรมเป็นเครื่อง กีดกัน คุณธรรมอย่างอื่น มีญาณเป็นต้นหรือวิปัสสนาญาณ และ โลกุตระเป็นเบื้องหน้าอีกด้วย ผู้ที่ต้องการความหลุดพ้นไปจากธรรมทั้งหลาย จะต้อง ทำจิตของตนให้เป็นสมาธิก่อน ที่จะทำให้ จิตมีความตั้งมั่น จะต้องสร้างคุณธรรม ในสามอย่าง ให้เกิดขึ้น กับตนเอง นั่นก็คือ สัมปชัญญะ ความรู้ดี ให้มีไว้ประจำใจของตน สติความระลึกได้ ให้ประคองจิตของตน อยู่กับอารมณ์ที่เกิดขึ้นในขณะนั้นๆที่เกิดขึ้นกับตนอย่างใดอย่างหนึ่ง ให้ประคองอารมณ์ ให้อยู่กับจิต ประคองจิตไว้อย่าให้ คลาดเคลื่อนไปสู่อารมณ์อื่น เมื่อจิต เห็นว่า จิตกับอารมณ์ เหล่านั้นเชื่องช้า ก็ใช้อาตาปี เป็นข้อที่สามต่อไปความเพียรเพ่งพิจารณา ตาม ข้อเท็จจริง ในธรรมทั้งหลายเหล่านั้น ถ้ายังไม่รู้แจ้งเห็นจริง ก็ไม่ ทิ้งไม่ละ ความเพียรของตน เพ่งพิจารณาจน กำลังปัญญา ของตนนั้นมีความ แก่กล้ามากขึ้น ก็จะได้รู้ว่าธรรมทั้งหลายเหล่านั้นจะเป็นภายในก็ตามภายนอกก็ตาม ธรรมในธรรมก็ตาม ก็จะมีแต่ความเกิดขึ้นและเสื่อมไป ความดับไป หาสาระแก่นสารไม่ได้ เพราะธรรมทั้งหลายเหล่านั้นเป็น สังคตธรรมทั้งสิ้น สังคตธรรมตกอยู่ในสภาพแห่งความ จริงนั่นก็คือ อนิจจตา เป็นของไม่เที่ยง ทุกขตา เป็นทุกข์ ทนอยู่ได้ยาก อนัตตา ไม่ใช่ ตัวตน ของเขาของเรา ทุกอย่างมีการเปลี่ยนแปลงไปตามธรรมดาตามธรรมชาติ ผู้ที่มีปัญญายึด เป็นแก่นสาร สาระ เป็นตัวตนไม่ได้ กัลยาณชนผู้หวังความสุขใน ทางพระพุทธศาสนา ก็ควรถือเอาคุณธรรม ทั้งสามประการ มาไว้ประจำใจ ก็จะเห็นแจ้ง เห็นจริงในธรรมที่ปราศจากสังขารที่เรียกว่า อสังขตธรรม คือเป็นธรรมที่แท้ ไม่มีปัจจัยปรุงแต่ง เป็นอยู่โดยธรรมชาติ ไม่มีอาการหมุนเวียนเกิดดับ ธรรมเป็น อสังขตะ มีอยู่ตาม ธรรมดาตามธรรมชาติ แต่ไม่มีผู้ใดในโลกที่จะรู้ได้นอกจากผู้ที่ ประพฤติปฏิบัติตามศีลสมาธิ ปัญญาที่จะรู้ได้ ผู้ที่ประสงค์จะพ้นจาก ทุกอย่างแท้จริงก็ควรจะปฏิบัติให้ รู้แจ้งเห็นจริง เกิดขึ้นด้วยความเพียรของ ตนนั่นเอง ผู้ปฏิบัติ ได้ใช้สัมปชัญญะประจำใจแล้ว ก็จะรู้ถึง สภาพแห่งจิต สติมี ประจำตนอยู่อาตาปีมีความเพียรเพ่ง พิจารณา เป็นประจำใจของตนอยู่ ก็จะ ไม่เป็นผู้ลุ่มหลงใน อารมณ์ทั้งหลาย ธรรมดาคนเราไม่ค่อยรู้สึก ถึงสภาพของตน ก็จะไม่รู้ใน ธรรมทั้งหลายเป็นส่วนที่เกิดกับ ตนแล้วก็แล่นไปยึดเอา อารมณ์ทั้งหลาย จึงกลายเป็น สังสารวัฏ หมุนเวียนอยู่ไม่มีวันสิ้นสุด จุดมุ่งหมายใน สังสารวัฏนั้น จะย่อหย่อน มาเฉพาะ ตัวตนของเราที่เราประพฤติปฏิบัติหรือไม่เท่านั้นเอง ความไม่รู้สภาพแห่งจิตเดิมเป็น กิเลสวัฏฏะ จะเป็นอวิชชาข้อแรกจึงเป็นเหตุให้เกิด กามวัฏฏะ สังขาร วิปากวัฏฏะเข้าไปเสวยอารมณ์ทั้งหลายกลายเป็น วัฏฏะสาม อุปรมาวัฏฏะสามก็คืออวิชชา เป็นดุมเกวียน สังขารเป็นกรรมเกวียน อารมณ์เป็นกองเกวียน อายตนะภายนอกเปรียบเหมือน วัด อายตนะภายใน เป็นเครื่องสัมภาระ ความเกิดแก่เจ็บตาย เปรียบเหมือนคน ขับเกวียน ต่อจากนั้นก็ขนของขึ้นใส่ นั่นก็คือกิเลสทั้งหลาย ใส่ไว้ในจิตของตนแล้วก็ ตีกันไปด้วยประตักจี้เข้าไปวัวก็จะ วิ่งแล่นลากกันไป ขึ้นเขาไปด้วยลงห้วยไปด้วยในที่สุดก็ กระจายไป คนละทิศละทาง ที่เรียกว่า ตาย เหตุนั้นจำเป็นจะต้องรู้ถึงสภาพ ของจิต ที่ ไม่หมุนไปตามเครื่องสัมภาระทั้งหลาย ที่เรียกว่าวิวัตะ เมื่อใครทำได้ ก็เป็นหนทาง กระชั้นหรือว่ากระทัดรัด ไม่เนิ่นช้า ผู้ที่ ประพฤติปฏิบัติ ก็จะได้ประกอบขึ้นด้วยคุณธรรมทั้งหลายที่กล่าวมา ได้เพียรเพ่งพิจารณาเกิดขึ้นรู้แจ้งเห็นจริง สิ่งที่เกิดขึ้น โดยไม่ต้อง ถอยไปถอยมา ธรรมดาธรรมชาติ เป็นอยู่อย่างนี้ ต้องให้ ละอารมณ์ ทั้งหลายที่เกิดขึ้นใน จิตของเรา และละออกจากจิตของเราให้ได้ จิตที่หลงอารมณ์นั่นแหละส่วนมาก เมื่อหลงอยู่ตรงไหนก็พิจารณาตรงนั้นถ้า แก้และหลบหนี ก็จะกลับมาหลงในอารมณ์นั้นอีก ฉะนั้น ผู้มีปัญญา จะต้องทำ ตามธรรมภายนอกตามธรรมภายในธรรมในธรรม ทำศีลสมาธิปัญญา วิมุตติได้ ทุกที่ ไม่มีอาการ ว่า นอกผิด ในถูก หรือว่าข้างนอกหยาบ ความเห็นเหล่านี้ ย่อมไม่มีแก่ผู้ที่มีปัญญา ผู้ที่มีปัญญารู้รอบ หรือว่ารู้ชัดจะเรียกว่า ผู้มีปัญญาโดยสมบูรณ์ การที่เรารอบรู้ ด้วยปัญญาของตน ก็จะทำตัวของเรานั้นให้อยู่รอดปลอดภัย จาก วัฏฏะสงสาร คือพ้นไปจาก ความทุกข์ทั้งหมด เมื่อปฏิบัติได้ก็สามารถที่จะบรรลุ ธรรมได้ทุกอิริยาบถ ที่จะมีปรากฏตามสภาวะทุกข์สภาวะธรรม ที่เรียกว่า ยถาภูตญาณ เห็นจริงตามสภาพแห่งความเป็นจริง ฉะนั้นธัมมานุปัสสนาสติปีฏฐาน เป็น หลักธรรมในทาง พระพุทธศาสนาที่ ให้ผู้ปฏิบัติทั้งหลาย ได้ ประพฤติปฏิบัติ และได้ รู้ว่า ธรรมานุธรรมา สติปัฏฐานนั้น สิ่งที่ จะมาขัดขวางการประพฤติปฏิบัติของเรา ก็คือนิวรธรรมนั่นเอง ที่ผู้ปฏิบัติจะเจออยู่สม่ำเสมอ กามฉันทะความพอใจรักใคร่พยาปาทะความพยาบาทถีนมิทธะความหงุดหงิดโงกง่วง อุทธัจจะกุกุจจะความฟุ้งซ่านรำคาญใจวิจิกิจฉาความลังเลใจ สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้น กับผู้ปฏิบัติในเบื้องต้น ที่ยังไม่กล้าแข็ง ที่ยังไม่มีปัญญา ได้ทุกเมื่อ อาตมาภาพขออนุอวยพรให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ผู้ฟัง การบรรยาย ขอให้มีความสุขมีความเจริญในทั่วหน้ากันเทินตามธรรมที่ตนเองประพฤติปฏิบัติเจริญพร